สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง คลิปใหม่นะครับ วันนี้น้องมานะ พามารีวิวรถพ่อมอด
หาอาหารอยู่ในในป่าเขาก็ได้กล้วยมา
จะรีวิวเลย
เอา
เขาก็ได้กล้วยมาปุ๊บเราก็เลยจะขโมยกล้วยเขา
กินไหม กินไหม เอาพี่เอากินเลยกินเลย
เอ อ มากินกล้วยกับเบียร์ละบัดนี้ล่าสุด ล่าสุดพี่น้อง เราจะไม่เกรงใจท่านแล้วเราจะกินกล้วยของคำมอดนะฮะ
อ่ะอันนี้เฮ็ดเองป่ะครับนี่
เฮ็ดเอาวะเฮ็ดเอาเองแล้วแล้ว
เฮ็ดเอง
นอน
แต่งหน้า
นอนเท่านี้ก็ได้ตัวสนะพ่อ
เวลาไปหอด
ปาดกล้วยไอ้มอดกับหน่วยใหญ่กับตัวนี้
แข็งแรงเลย
หมายถึงกล้วยเด้อพี่น้อง
ไปหอดกับคนล่างแม่แต่งนั่งแต่งหน้า
กำลังแต่งหน้ากำลังแต่งหน้าตรงนี้ ดีค่ะ
ปลาอีผูมันคือเป็น มลขับสาวแถวนี้
เออ
มึงเบิ่งข้างไหนเด้อเอี้ย
พี่บอมผมอยากฟังพ่ออันพ่อเพื่อนอันนั้นไหมอัน
อยากร้องเพลงอย่าง
ว่าแมนภาคอันไตเติ้ลหนังอิหยังอันนั้นอัน
เอาบาทแบบบาทส่งไปเลย เร็วๆ
ไหน
ตื่นไม่อยู่กำลังส่งได้เลยตอนนี้
อันนั้นไหมพ่ออัน
มึงเอาเบียร์จากป๋องบอจังซืน
ภาคกันใบโพธิ์ไหมครับ
ทาไหนทาไหน
สหมงคลฟิล์ม
<laughs> นั่นแหละ
ใบโพอีหยังล่ะ
เอามันนี่ใบโพธิ์อยู่ดิ
ก็น่ารักกับสหมงคลฟิล์มไงภูมิใจเสนอแหม
ใบโพธิ์คืออย่าง
เอาสหมงคลฟิล์มแหมมันเป็นโลโก้เขาแหมยาอ้าย
อ๋อ
แหกเราตื่นไหมแล้วก็ท่านเองมี energy สู้ก็ได้ทรง
เออ
ทรงแล้วเราแบบว่ามี energy
มันตื่นแล้ว เออเมื่อวานเนี่ย แม่ป้าแหลม ไปน้ำเนาะ
วันนี้แหลมไปน้ำเตะ ไปใส่
ไปน้ำ
เป็นบังไฟ
ว่าแต่หุ่นแล้วบ่ฮู้จักเด้
ดี นะ
ในงานแบบ
<laughs> มันบ่ดูถ่ายคลิป
บ่ว่าเป็นงาน
อืม
แต่นี่แล้วตกมันเดียว หกโมงตะเวนตกดินมาทันได้จูดบั้งไฟอยู่ไม่ร้อยกว่ากิโลครับ
อันนี้เราเฮ็ดเองเลยเนี่ย พญาแหลมสวนเจ้าไปเป็นยังหน่วยบดาเจ้าเตะ
จังว่าแล้ว
อืม
รถก็เป้าได้ไอ้เหยียบบ่พอ
กลับมาหอดไม่ยังหน่วยจมเลยเด้ นี่หลีซุมเมอร์
มันบังไฟยังมาขึ้นอยู่บ่พอ
เอาแม่กินกล้วยไหม
บางมืออันไปจูบางไฟกลับมางานประธานพระเยโจปล่อยอีก เดี๋ยวตลกประธาน อืม โอ้ยจะไปเสียดีหลายถอบไปสาคีไปน้ำทางหลังฝุ่นกับขืนเก่า
ช่วงนี้แห้งงาน
รถบ้านนี่รถบ้านคำมอด น่ะไม่อีกแล้วไม่อีกช่องนึงละ
บ่ได้นั่งบ่ได้นั่งแต่งหน้า
จับไว้ในตะข่าย
นะ
ปานอรพลก็มาบัดนี้เอ้า
ได้กล้วยหน่อยนึงบ่
พี่วิวกินกล้วยบ่
ไอ้หมามันยัง
<laughs>
บ่
วันนี้เพิ่นบ่ได้กินขนมแล้วเพิ่นเลยหิว
อืม
บริกินขนม
เด้อนี่กล้วยนี่
เอาพ่อลูกที่พัดภาคนี่ไงลูกลูกชาย นี่พ่อนี่เอาพ่อนี่ลูกแล้ว
มา
พ่อลูกที่พัดภาคแม่ไอ้มอดลูกเจ้าแม่
อันนี้ไม่อันนี้มีมีเรื่องเรื่องเรื่อง
เป็นจังไดลูก
เจ้า
เรื่องเรื่องเรื่อง
มาอยู่นี่แต่เหิ
เจ้าเราไปเช็คเจ้า
ง
เรื่องมีมีเรื่อง
เราไปเช็คเบิ่งเด้อเจ้ามีลูกอยู่นะ
ไม่ไม่อันนี้มีความในใจอยากพูดจริงนะ
เออ
ผมว่าหน้าตาเหมือนพ่อผมจริงดิ
เออ
จริงๆอันนี้อันนี้เรื่องจริง
ขนาดบอส
เอาเหมือนเลยเหมือน
แต่ตัวกัน
ขนาด
การ
ยังคือ
ไม่ดูยังว่าเหมือนเลย
การลองไปถามแม่ดูนะ
บายบาย
ไม่เหมือนเหมือนจริงเดี๋ยวเดี๋ยว
เอารถจอดอยู่ไหน
ที่เขารถเก๋งเลยเขามอ ที่ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
เอา
ช่องนี้เนี่ย
อ่า ช่องน้องมานะอิหยังนี่
น้องมานะลำเพลินเอาไปเยอะมานะ
อ่า น้องมานะลำเพลินลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้จักแสนแล้ว sub
ซับหนึ่งคน
subscribe นี่คนกดติดตาม
มือนั่นมือหนึ่งพัน
อ๋อ
โอ้โห
ปีเดียว
พี่เพิ่งแปดพันเอง
ทวน
พี่เก้าพัน
พี่เปิดก่อนอีก แต่พี่บ่ค่อยทาย
ปิดไอ้แน่กดไม่ได้
เอาให้พี่ฝากก่อนพี่ฝาก
โอเค เอาให้พี่จะช่วย
มาฝากก่อน
ช่องก่อน
ฝากก่อนเนาะ
ฝากช่องพี่อาจูน้ำเด้อครับ อาจูลำเพลิน Official ครับ
โอ้อันบอกให้ปิดคลิปนี่หมายถึงว่าให้ตัดคลิปให้บอกนึกว่าเมาให้เว้าไหมที่นี่ฝากไว้สำนี้ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
<laughs> แมน ให้ปิดคลิปให้กด
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
อืมเลือก
อืมทำงานกับเป็นทีมเว้ย
ดูหน้า
โอ้ยอิ่มอยากกินอีกอูยากกินน้ำ
ดูด หน้ากังวลนะห้องน้ำ
ไม่ใช่
ฮะ
ดูหน้ากังวลนะ บอกกันนั่นกันนะ
เอานี่ก็เขามาพูดกันแล้ว <laughs>
ก็ว่าไม่ติด
ไม่บอกจริงจังจะเห็นยังนี่
เขาหัว ที่ตรง
ไปสตาร์ทจังตีแต่บัดนี้
เออถ้าหัวจริงก็ติด
เอา
เอาคันนี้ให้ท้ายว่าซื้อมาเท่าใดให้ถามเอาให้ถามยูทูบเบอร์หลายคนเอา
ไอเนี่ย
คันนี้ซื้อมาเท่าใดเอาให้ท้าย
สองแสน
ผิดบักฟุกซื้อมาเท่าไหร่คันนี้ แปดหมื่น ผิด
ว่า
ผิดเอาแปดหมื่นห้าผิดหน่อยก็นั่น
ฮะ
ถูกต้อง สี่หมื่นห้า
บ่
แมน
ปาด แล้วมันก็ขับระยะไกลได้อยู่บ่พี่เปาหรือปกติ
ปกติเลยประหยัดน้ำมันด้วย
อ๋อ
เป็นรถรุ่นเก่าไม่ตีเอกนี่รุ่นนี้แหละพี่เอาไปสอบไปกับขี่
ไมตี้เอ็ก
ใช่รุ่นเก่าเลยนะ
พอผมเคย โอ้รถพอผมในตำนานตัวนี้
ไอตีเอกรุ่นเก่าเลยนะเอ้ย
มากไม่ที่ ส่วนมาก ไม่ที่เอกับส่วนมากกับสองปัญหา แต่นี่เนี่ยตัวนี้เป็นสี่ตูบ มันเป็นแบบ
ใช่เรามีอยู่สองแคนอ่ะอยู่นั่นน่ะแคนหนึ่งไม่เปิดแล้ว
เที่ยมหยัง
เกียร์
เอาของไปไว้ก่อนนัก รถเขาเปิดได้บ่ พี่นักเอาของไปไว้ก่อน นักนักว่าเอาของไปไว้ก่อน น้องมานาก็ถ่ายคลิปแล้วนะครับ เห็นอ้ายๆถ่ายก็อยากถ่ายนำอ้ายๆ น้องก็บ่ค่อยถ่าย จริงๆแล้วผมว่าถ้าน้องถ่าย อันนี้แน่ยอดยอดซับยอดหยังน้องจะขึ้นหลายอยู่นะครับ ฝากแม่ๆนำเด้อครับผมฝากแม่ๆน้องมานะนะครับ ฝากพ่อๆแม่ๆน้องมานะเป็นกำลังใจให้
ก็เกิดไอ้เป็นจัดสันมาขี่ไป
จู กับ น้องขวัญนำแหน่เด้อครับ
โอ้ยแล้วเขาโพดดันสันไงก็ยกเครื่องใหม่ ถือว่านี่ คลาสสิกของตา
อิหยัง
ไอ้มอดอีลีข่อยว่าจอบเราไปเสือเนี่ยมาขายต่อไปเฮ็ดธุรกิจคือเก่าตะกี้เราขายอันนี้ขายน้ำอยู่หลังเวทีเสียงอีสาน
เพราะว่า
เป็นเฟรนไชส์ของเราแกกี้จะซื้อกาแฟยังก่อนอายซื้อกาแฟยังก่อน
มันติดอันเนี้ย พี่ไม่ได้ติดเหรียญเนี่ยมันไม่ได้ติดมาที่รถนะอันนี้มันคือรหัสพี่นะ
รหัสเตียบอกเลขหรือเปล่าเหนียว
อ๋อ
เอาบอกเลขป่ะเอา มันนี่วันหยังวะ
ไม่ไม่ได้บอกเลขแต่ว่า มันเป็นรหัสพี่
ของพ่อทำอาชาด้วยบอก
รถ ที่พี่เอารถไปเขาอยู่หม่องไอ้กตัญญูเลย
ที่ทำอยู่ชัยภูมิเนี่ยแหละจังหวัดชัยภูมิ ครับไอ้คนชัยภูมิก็เยอะแยะเลยก็ทำ พี่ก็ดูแลช่วยกัน
คือพ่ออยากดูแลจักเคสหนึ่งมั้งครับ
ก็จะอยู่
บอกอันนี้สีธัญญาเขาดูแลอยู่
เอาบอก
เอออย่าไปยากเขา
สีมหาโพธิ์
เออ
ผมเป็นสีธัญญา
นั่นแหละ
คือไปอยู่เมืองไก่แท้ หายใจเข้า
<laughs> ไปเอายาล่าสุดเขาพาเต้นนะพี่เปา
คนคนที่ไหนนะ
คนสีธัญญา
ประมาณคนคนเซิร์ช
เรื่องสร้าง
นะ ที่คุยกัน
เอามันที่น้ำมองไหนนั่นนี่น้อง
อะไรน้ำยังวะเติมเอาไปเติมบ่
ก็ไปรับยาล่าสุด ไปไทยวิดีโอให้ซุ่มนี่เบิ่ง
เอาห้องน้ำครับผมครับ
นี่เดี๋ยวมองกล้องนั้นแม่นมานั่นมองกล้องมองรถ
พ่อตามทุกวัน
เอาเสียงหน้าจอผม
ดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว่า
เราเป็นคนที่แบบว่า
นี่เรื่องจริงนะเนี่ย
เราเป็นคนบ้านๆเราเป็นคนที่แหละง่ายๆไอ้มอน
เรื่องจริงไม่ได้เล่นได้เนี่ย เอาเราไปเอายาอยู่โรงพยาบาล ผู้ใดไอ้ผู้
เราเป็นคนทำงาน
ใจมหาผู้
เออ
แมน
ก่อนเขาสิเอา
ล่าสุดทายกันเอง
ก้อนก้อนให้ยาเขาให้ยืน
ยาแปดโมง
เต้ยล่าสุดทายกันเองแล้วล่าสุด
เต้นก่อน เอาแต่ว่าเอาขึ้นไปแล้ว
เต้ย
จุ่มเหรอ
สายตาคือคนนอนแล้วนะเต้ย
ว่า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 ไอ้เต้น ฮะ เฮ้ยเขาก็ตื่นแล้วเรื่องยังไงคือเอาเสียงผมไปเลย
เดี๋ยวลูกเต้นมันโรงพยาบาลผมนะ
น้องปกตินี่ก็อยากนอนต่อ
บ่ลุกน้ำมูก็บ่ได้
เอาไม่ซื้อไหนผมเนี่ย
บักเตา
โย้ยเสียงคนละเสียงกันเตยด้วย พี่น้องครับตอนนี้อยู่ศรีสะเกษครับตอนเสาร์จริงๆครับพี่น้องครับพบกับข่าวแดงลำดวนครับกับผู้ขาท่องจันทร์ทีพิทักษ์ครับ
เต้ย เอา